ครับผม
หายากมากเลยพี่
อันนี้อะไรครับผม
ฟู้ดแพนด้า
foodpanda เหรอครับ
จ้ะ
ผมไม่ได้สั่งนะครับ
ฮะมีเบอร์
นะพี่ลองโทรหาเจ้าของออเดอร์ดู อ่าอันนี้อะไรเหรอครับ
อันนี้เอ่อเชสเตอร์ค่ะ
เชสเตอร์ไม่ได้สั่งนะครับพี่ ใครเป็นคนสั่งครับ อันนี้ส่งอะไรครับพี่
ครับ
ผมไม่ได้สั่งนะพี่ เพราะว่าผมยังไม่สั่งออเดอร์เลยครับ สวัสดีครับผมฟลุ๊ค Good Bad Boy นะครับ วันนี้ผมจะมาทำดีสร้างภาพครับทุกคน เพราะว่าผมจะสั่งอาหารมานะครับผมแต่ว่าไม่ได้สั่งมาทานเองนะครับอ่าจะสั่งมาให้พี่ๆ Delivery นะครับ ก่อนที่ผมจะไปทำดีนะครับ ผมจะจะขอแกล้งพี่ๆเขาสักเล็กน้อยนะครับ โดยไม่มีการเตรียมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็จะสั่งมาพอพี่เขามาส่งอาหารปุ๊บ ผมก็จะบอกว่าพี่ครับผมไม่ได้สั่งครับอ่าแล้วเราจะมาดูว่าพี่ๆเขาจะมี reaction กันยังไงบ้างนะครับผมก็จะสั่งอยู่ทั้งหมดสามแบรนด์นะครับ ที่หลายๆคนเคยใช้นั่นแหละก็จะมี GrabFood นะครับอ่า foodpanda แล้วก็ LINE MAN นะครับผมก็จะสั่งอาหารแบบว่าแบรนด์ดัง ๆ ให้เขาทานนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างป่ะไปกันเลยดีกว่า จะมาสั่งเป็นที่พี่หมีนะครับผม foodpanda นั่นเอง สั่งไก่ที่ คนไทยชอบกินหรือนิยมมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือไก่ เค เอฟ ซี นะครับผม เรามาดูว่า เค เอฟ ซี เราจะสั่งชุดไหนให้เขาทานดีนะครับ เฮ้ย เค เอฟ ซี ไม่มี
นะ เหมือนมึงเหวออะ
ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เค เอฟ ซี แล้วก็ชำระเงินไปเลยครับผมนี่ครับ เรียบร้อยครับ เค เอฟ ซี เรียบร้อย เวลาไม่นานไม่เกินสิบห้านาทีปะ ครับผม
หายากมากเลยพี่
อันนี้อะไรครับผม
ฟู้ดแพนด้า
foodpanda เหรอครับ
จ้ะ
ผมไม่ได้สั่งนะครับชื่อใครเป็นคนสั่งครับพี่ เขาชื่อ
หนุ่มฮะหนุ่มรัตนาเคย
ลองโทรหาเจ้าของออเดอร์ดู เพราะว่าผมยังไม่สั่งออเดอร์เลยครับ
อ่า
รับไหมเอ่ย รับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูออเดอร์นะครับพี่ ดูอาหารหน่อยครับพี่
เค เอฟ ซี ครับพี่
ขอดูได้ไหมครับพี่ อืมเป็น เค เอฟ ซี งั้นเดี๋ยวผมขอรับผิดชอบแทนได้ไหมเพราะว่ามันลงบ้านผม
เหรอ
ครับผม ผมขออาหารนะครับ
อ๋อ ผมทำวันแรกด้วยพี่ก็เลย
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เนี่ยงงเลย เออแล้วออเดอร์มันเข้าไปได้ยังไง
ครับผม
ครับพี่
ครับผมอันนี้ผมสั่งให้พี่ครับ อันนี้ผมสั่งให้พี่ครับ ผมอันนี้ผมสั่งให้พี่ครับ
ฮะ
ผมก็สั่งเองผมสั่งให้พี่
อ้าว
จริง ผมถ่ายรายการอยู่พี่
โอ
<laughs> ผมสั่งให้พี่
้ ตายแล้ว
จริงๆผม
งงเลย
สั่งพี่อันนี้พี่เอาไว้กินครับ
จริงเหรอพี่
จริงครับผมเอาไปกินเลยครับผมครับพี่โอ้โห
โอ้โหตายแล้วโอ้โหใจดีวันแรกเลยผมทำวันแรกเลยพี่
ไม่เป็นไรครับ อ่า อ๋อ ยอดมากเลยอ่ะ
เนี่ย เอองงเลยออเดอร์เข้าแล้ว
อืม <laughs> โอเคครับผม
เอ้าไม่เอาจริงเหรอครับ
ไม่ไม่เป็นไรครับผมสั่งให้พี่อันนี้ผมทำรายการ
เหรอเซอร์ไพรส์เหรอพี่
ครับผม ใช่ครับผม โอ้ยขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับ
ขอบขอบคุณมากเลยพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ดูตัวเองแล้ว
จริงๆผมอยากรู้ว่าพี่จะมีแบบ reaction ยังไงแบบถ้าเกิดเจอคน cancel order อย่างนี้แล้วแบบอย่างนี้
งง งงไม่มี
<laughs> ครับผมครับครับ
ขอบคุณมากพี่ โชคดีขอบคุณมากครับพี่
ครับขับรถดีครับพี่ทานอาหารให้อร่อยครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ครับผม มาสั่งเป็น Grab Food ก่อนเลยนะครับผมสั่งเป็นที่เจสเซอร์กิลแล้วกันนะ ให้เขาทานข้าวแล้วกันนะ ทานข้าวเป็นโปรโมชั่นนะครับตัวนี้เป็นข้าวอบไก่ย่างอ่ามีทั้งโค้กและเป็นไฟรายพร้อมไปเลยครับผมนี่สั่งมาเรียบร้อยนะครับโอเคปะ สั่งไปเจ้าแรกเรียบร้อยดูซิว่าเขาจะ รับออเดอร์เราหรือเปล่าถ้าใครรับออเดอร์เราคนนั้นจะเป็นผู้โชคดีแล้วก็อาจจะเป็นผู้ถูกแกล้งสักเล็กน้อยนะครับ ผู้โชคดีเป็นผู้หญิงพี่พี่ผู้หญิงคนนี้นะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยรถเป็นไรนอ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าอันนี้อะไรเหรอครับ
อันนี้เอ่อชัตเตอร์ค่ะ
เชสเตอร์ไม่ได้สั่งนะครับพี่ใครเป็นคนสั่งครับ
รั้วสีเขียวเขียวบ้านเลขที่ค่ะ
เขาคนสั่งชื่ออะไรครับพี่
ชื่อรัตนาค่ะรัตนา
อืมเป็นผู้หญิงเหรอครับ
ค่ะ
พี่ได้โทรหาเจ้าของออเดอร์หรือยังครับ
ยัง
โอ้พอดีผมไม่ได้สั่งอะครับ
โอเคโอเค อ๋อเขาบอกหมุดมืดจัง
อืมบ้านเลขที่ อันนี้เลยใช่ไหมครับตามนี้เลยอืม
ค่ะ รั้วสีเขียว
โอ้ที่นี่ไม่มีคนชื่อรัตนาด้วยครับพี่
อืม
พี่ลองโทรหาเขาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
แต่พี่ลองนี้ก่อนก็ได้ครับเผื่อเขารับสาย เออไม่เป็นไรครับก็คงไม่รับครับ
ไปแล้ว
แต่มาลงบ้านเลขที่ผมอันนี้ใช่ไหมครับ
อ่าข้างหน้า
เขาปักหมุดตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะข้างหน้าอ่าเป็นบ้านเลขที่หนึ่งหกเอ่อหนึ่งหกสองค่ะแต่ว่าใน
อ๋อ
ในหมายเหตุของลูกค้าน่ะขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบ
ตรงนี้เขาไม่รับสายแล้วพี่ทำไงเนี่ยอันนี้
ก็ต้องโทรอีกสามครั้ง
อืม
แล้วก็เคลม
ถ้าเกิดไม่ได้พี่ต้องทำไงอย่างเงี้ย
ต้องโทรหาศูนย์นะ
อืมโทรหาตัว อ่าไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องโทรก็ได้เดี๋ยวผมรับผิดชอบก็ได้เพราะว่ามันลงบ้านผมไงครับ
อ่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่เอามาไม่เป็นไร
ถ้าส่งไม่ตรงลูกค้าเดี๋ยวเขาเขา report
ไม่อันนี้คือผมสั่งเอง
จริง
ผมผมสั่งผมสั่งผมสั่งให้พี่นะ
จริงอ่ะ
ใช่จริงผมสั่งให้พี่
เอ้า
จริงเอาอาหารมาดิผมสั่งให้พี่ดูอาหารนะครับ
อ๋อ อันเนี้ยเหรอ
ใช่
อ่ะลูกค้าไม่
นะผมสั่งให้พี่
แล้วเอ้า
กล้องอยู่นะครับกล้องกล้องกล้อง แล้วผมสั่งให้พี่ครับครับอันนี้ไม่ต้องทอนครับอ๋อเห็นพี่เหนื่อยครับผมแบบว่าทำงานโอ้โหแล้วพี่เป็นผู้หญิงอ่ะเก่งมากเลยอ่ะขับรถตากฝนตากแดดส่งอาหารอ่ะผมถามหน่อยดิเคยเจอเคสแบบนี้ไหม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เคยค่ะ
แบบลูกค้า cancel แบบแบบออเดอร์เยอะๆแล้วแบบ cancel กระทันหันเงี้ย
สองชั่วโมง
แล้วพี่ทำไงอ่ะ
ก็โทรหาซีซี
อืมแล้วนานไหมกว่าเขาจะเคลมเรื่องให้เรา
สองชั่วโมงแล้วก็ไม่ยกเลิกให้ด้วย
ก็นะ อืมชำระเงินสดใช่ไหมครับต้องออกก่อนใช่ไหม
ออกก่อน
อืม
โอ้ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับทานให้อร่อยนะครับยังไม่ได้ทานข้าวข้าวเที่ยงเลยใช่ไหมครับ
อย่า
ครับผมทานให้อร่อยครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม
อันนี้ทำช่องเหรอคะ
เป็นช่องครับ Good Bad Boy ครับทำทำดีสร้างภาพครับ ครับผม
เดี๋ยวบอกเพื่อนๆกันให้ขัอบคุณมาก
ขอบคุณคร บทำเลยดีนะครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวต่อไป เราจะมาสั่งของแมคโดนัลล์กันบ้างอ่าแมคโดนัลล์หูทุกคนดูดิแมคโดนัลล์มีแต่โปรโมชั่นน่าทานทั้งนั้นเลยแล้วก็คุ้มโคตรๆอ่ะเฮ้แอบโปรโมทนิดนึงนะครับผมทุกคน เอาชุดอะไรให้ เดพวกพี่ Delivery ทานดีนะ ผมเลือกก่อนไม่ยาก เวลาที่เขาทานอาหารเราก็ต้องมีน้ำใช่ผมก็ต้องมีสั่งมีน้ำอยู่แล้ว เพราะว่าเราสั่งมาให้เขาทานแบบโดยที่เขาจะไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทเดียวนะครับ สั่งซื้อเรียบร้อย รอเลยครับผมเอาเป็นพี่ผู้ชายคนนี้นะครับอาขออนุญาตด้วยนะครับพี่ พี่เป็นผู้โชคดีนะครับที่จะได้ รับอาหารที่ผมสั่งให้พี่ทานนะครับผมไปเดี๋ยวเรามาเจอกันเลยดีกว่า
ระหว่างที่รอเขา ให้
อันนี้ส่งอะไรครับพี่
แม็ก
อ๋อแม็กผมไม่ได้สั่งนะพี่ใครเป็นคนสั่งครับพี่
รัตนา
เหรอพี่ลองโทรหาเจ้าของออเดอร์ดูดิเพราะว่าที่บ้านนี้ไม่มีคนชื่อรัตนาครับพี่
เหรอไม่บ้านเลขที่นี้ไว้
ครับผม แต่บ้านเลขที่ถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่
แต่พี่ลองโทรดู
สี่ทับหนึ่งหกห้า
ราคาทั้งหมดเท่าไหร่อะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาเขาแป๊บนึง
ราคาทั้งหมดเท่าไหร่อะพี่
อ๋อตัดสายทิ้งเลย
ไม่เป็นไรก็ได้พี่เดี๋ยวผมรับผิดชอบก็ได้ครับผม ราคาเท่าไหร่ครับ
ทำไมล่ะครับไม่เป็นไรเจอเจ้าของเขาเดี๋ยวพี่ให้แกพอเดี๋ยวให้
ไม่เป็นไรพี่ มันมันมันราคาเท่าไหร่พี่
เราไม่ได้สั่งก็ไม่ต้องรับผิดชอบก็ได้เดี๋ยวพี่ติดต่อแก
ไม่มันมันราคาเท่าไหร่อะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ติดต่อ
เขาชื่ออะไรอะพี่
รัตนา
รัตนาเดี๋ยว มีเพื่อนน้องสาวมันราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปถามเพื่อนน้องสาวเพราะเหมือนเห็นเขาบอกว่าเขาหิวข้าวเหมือนเขาจะสั่งอะไรสักอย่างมันราคาเท่าไหร่พี่
ร้อยห้าสิบแปดบาท
ร้อยห้าสิบแปดบาทผมเดินเข้าไปถามให้ครับ ผมสั่งเองพี่
อ้าว
ผมถ่ายรายการครับผมสั่งเองอันนี้ผมสั่งให้พี่เนี่ยผมสั่งให้พี่ทาน
ทำไมล่ะ
ทำงานเหนื่อยอ่ะไม่เอาครับผมให้
ฮะ
อันนี้ตังค์ไม่ต้องทอนครับ
ทำไมล่ะ
ไม่ผมสั่งให้อยากให้แบบพี่มีรายได้ไงครับมีรายได้แล้วแบบว่าทำงานแบบนี้ขับรถตากฝนตากแดด
เอาจริงเลยเนี่ย
เอาเลยครับจริงครับผมถ่ายนี่ไง
ขอบคุณครับ
นี่กล้องครับกล้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พยายามถามพี่ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่พี่ก็มาตอบผม
ไม่พี่ก็ว่าเราไปสั่งไงเรา
ครับผมขับรถดีครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับทานอาหารให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม เป็นไงบ้างครับผมสำหรับทำดีสร้างภาพวันนี้โอ้โห รู้สึกสร้างภาพและซะเหลือเกินแล้วก็แกล้งพี่เขาเล็กน้อยเนาะ ก็เขาจะได้ทั้งอาหารแล้วก็ไม่เสียเงินอะไรสักบาทเลยนะครับมีน้ำด้วยนะครับผมสั่งข้าวหรือสั่งอาหารพร้อมน้ำให้เขาทานเลยนะครับผมง่ายๆคือผมรู้สึกดีนะครับ จริงๆถามว่าเคยเคยทำอะไรแบบนี้ไหมเคยนะแต่ไม่ได้ออกกล้องออกทำออนไลน์อะไรแบบนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกคนมีความสุขและมีรอยยิ้มกับ Good Bad Boy กับรายการทำดีสร้างภาพนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าคอยดูว่าเราจะไปทำดีสร้างภาพที่ไหนกันต่อนะครับบ๊ายบาย
อย่างน้อยสิ่งที่เรานั้นทำลงไป ไม่คิดอะไร ก็แค่ภูมิใจที่เป็นคนดี